สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาวถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาวถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ในการนี้ทรงพระดำเนินไปด้านหลังฐานชุกชีเสด็จขึ้นเกยไปยังบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงถวายพวงมาลัยสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบ แล้วทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมอบเจ้าพนักงานปุษามาลาทรงหยิบพระมหาสังประจำพระองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายและขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ชาวพนักงานประโคมฆ้องชัยสังแตรดุริยางค์ ทรงรับพระมหาสังทักษิณาวัตรจากเจ้าพนักงานภูษามาลาแล้วทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายและขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงรับผ้าขาวจากเจ้าพนักงานภูษามาลาซับองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้ว ทรงสวมมงกุฎประจำฤดูหนาวถวายที่พระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงคม จากนั้นเสด็จลงจากเกยไปประทับพระราชอาสน์ที่ข้างฐานจุกชีทรงหยิบผ้าขาวที่ซับองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรชุบพระสุคนในโถแก้วแล้วทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำ เสร็จแล้วทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานจุกชีทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการท้ายที่นั่งแล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงคม ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลา เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระมหาสังเพชรน้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับพระมหาสังเพชรน้อยแล้วส่งที่พระเศียรเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญสังนครทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย จากนั้นพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แล้วทรงส่งพระ แล้วทรงพระสุไหร่น้ำพระพุทธมนต์ที่ทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ข้าราชการที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถ พราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนครบสามรอบและเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการแล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถ ทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ที่ทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์จะทรงประกอบพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงปีละสามครั้ง ซึ่งพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องทรงถวายสำหรับฤดูร้อนและฤดูฝนอย่างละสำรับ ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องทรงสำหรับฤดูหนาวถวายอีกสำรับหนึ่ง พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรจึงทรงเครื่องทรงสามฤดูตามฤดูกาลมาจนถึงทุกวันนี้ โดยกำหนดเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดและวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสอง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสามปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำศาสตราจารย์อัลเบิร์ตเดร็อกผู้บริหารโครงการวิจัยนิวทริโนองค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรปเซิร์นและคณะผู้บริหารและนักวิจัยในโครงการความร่วมมือไทยเซิร์นตามพระราชดำริพร้อมทั้งกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าและแผนดำเนินการโครงการดังกล่าว ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการมูลนิธิพร้อมด้วยนายกสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณบดีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลและขอพระราชทานพระราชวินิจฉัยเรื่องการมาเยือนประเทศไทยของเรือตัดน้ำแข็ง อาร์ วี ซูหลงทูและการจัดงานสัมมนาวิชาการเรื่องความสัมพันธ์ไทยจีนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตามพระราชดำริ เพื่อฉลองในโอกาสครบรอบความสัมพันธ์ไทยจีน ห้าสิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรง ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครสำนักพระราชวังเปิดให้คณะบุคคลจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงประชาชนทั่วไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโดยมีประชาชนและคณะบุคคลนำพระพุทธชินราชจำลองไปถวายพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรขอทรงมีพระพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววันอาทิสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ทั้งนี้ได้เปิดให้ลงนามถวายพระพรสามจุดคือที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครอาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีและห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที มูลนิธิชัยพัฒนาขอเชิญบริจาคเงินสมทบกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยได้อย่างทันท่วงทีขอเชิญร่วมแบ่งปันและฟื้นฟูผู้ประสบอุบัติภัยพร้อมกับมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยการบริจาคสมทบ มูลนิธิชัยพัฒนาชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเลขที่ ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง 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 เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ธนาคารทหารไทยธนาชาติบัญชีกระแสรายวันสาขาสนามเสือป่า ธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเลขที่ เก้า ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า เก้า บัญชีกระแสรายวันสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ธนาคารไทยพาณิชย์ชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ แปด บัญชีกระแสรายวันสาขาสวนจิตรลดาหรือสแกน คิว อาร์ Code ผู้บริจาคจะได้สิทธิลดหย่อนภาษีทวีคูณสองเท่ารายละเอียดเพิ่มเติมโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า ถึง แปด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งศูนย์เก้า จบข่าวในพระราชสำนักนะครับกลับไปติดตามที่คุณวันวิสาและคุณพิมพิมลผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ
เปิด